สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเราพามาแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของชาวชลบุรีนะคะตั้งอยู่ที่อำเภอสัตหีบนี่เองค่ะ และนี่คือ Coffee war at 331 Station ที่ยกคาเฟ่มาไว้บนเครื่องบิน Airbus ค่ะ โดยที่เราได้ทำการโทรจองล่วงหน้านะคะที่ Coffee War เนี่ยจะเปิดรับคิววันต่อวันนะคะถ้ายังไงลองโทรมาสอบถามหรือสำรองที่นั่งดูก่อนก็ได้ค่ะ
Okay.
พอเราเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะเจ้าหน้าที่จะให้ตั๋ว มานะคะเพื่อที่เราจะต้องมาสั่ง เครื่องดื่มในขั้นตอนต่อไปค่ะ เสร็จจากขั้นตอนนี้นะคะเวลาเราเหลือมากเลยค่ะเพราะว่าเราจองไว้ 11 นาฬิกาเรามาก่อนประมาณครึ่งชั่วโมงเราก็ถ่ายรูปเล่นรอเวลาเจ้าหน้าที่เรียกขึ้นเครื่องค่ะ เจ้าหน้าที่จะเรียกขึ้นเครื่องตามบัตรคิวที่เราจองเอาไว้นะคะเราได้คิวแรกๆเราได้เลือกที่นั่งก่อนเลยค่ะ อันนี้พามาชมห้องกัปตันนะคะซึ่งความเป็นจริงแล้วเราก็เนาะไม่สามารถที่จะเข้าไปดูได้อันนี้ก็ยังคงสภาพเดิมไว้ ค่อนข้างดีทีเดียวค่ะ
Okay.
28 40 19 10 16 43 กรุณามารับเครื่องดื่มได้ที่เคาน์เตอร์ค่ะ
นำหางบัตรนะคะมารับน้ำที่หน้าเคาน์เตอร์ค่ะขั้นตอนนี้ก็คือจะเป็นขั้นตอนแรกที่เราได้ลงทะเบียนข้างล่างแล้วใช่ไหมคะเราก็จะทำการเลือกน้ำตั้งแต่ข้างล่างได้เลยค่ะ
Okay.
อันนี้พามาชมบรรยากาศภายในเครื่องบินกันนะคะ แบบแรกที่สั่งนะคะจะเป็นมาคิเอโต้ปั่นค่ะ แบบเป็นกาแฟค่ะ รสชาติก็จะเป็นกาแฟแนวออกหวานๆคาราเมลอะค่ะ แบบที่2นะคะ บูยอไรชอน จะออกเปรี้ยวๆสดชื่นสดชื่น เมารถมานี่คือตื่นเลยค่ะ อร่อยมาก อันนี้แนะนำเลยค่ะ
Okay.
แบบที่3นะคะ ลิ้นจี่ อันนี้กินเข้าไปคำแรกก็คือเปรี้ยวจี๊ดเลย แต่พอกินเข้าไปแป๊บหนึ่งก็คือหวานอร่อยค่ะ
Okay.
โซนถ่ายรูปเยอะมากเลยนะคะ ลองดูค่ะ จัดเลยค่ะ ได้ทุกมุมค่ะ
ลูกค้าที่ถือตั๋วหมายเลข 60 เป็นเอสเปรสโซ่ร้อน กรุณามารับเครื่องดื่มได้ที่เคาน์เตอร์ มารับเครื่องดื่มได้ที่เคาน์เตอร์ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ถือตั๋วหมายเลข 24 34 35
อร่อยอ่ะ อันนั้นอร่อย
ไอเม็ดอะไรไม่รู้เนี่ย เหมือนตะขบ
ไม่ตะขบ
กัดไปเหมือนตะขบเลย
อันนี้คือด้านล่างเครื่องบินนะคะ จะมีสถานที่ถ่ายรูปอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ วันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ ไม่รู้จะไปไหน Coffee War ก็คือ มาชิลได้นะคะ อยู่สัตหีบทางไปสนามบินอู่ตะเภาวันนี้ สวัสดีค่ะ